วันนี้อยู่กับ Accord Gen เจ็ด นะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อกแล้วนะครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ กดคลายล็อกฮะ กดคลายล็อกให้นะครับ ต่อมากดเช็คฝาท้ายนะครับ กดค้างไว้นะครับ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อมาทดสอบสตาร์ทนะครับ มาดูว่าการสตาร์ทนั้นถูกต้องไหมนะครับ รุ่นนี้มีชิปด้วยนะครับ เสียบครับ เปิดครับ สตาร์ทฮะ โอเคนะครับ ไฟลูกกุญแจดับหมดนะครับ เรียบร้อยฮะ เห็นไฟลูกกุญแจสีเขียวไหมฮะ นี่ฮะ นี่ตรงนี้นะครับ ไฟลูกกุญแจสีเขียว นะผมออกก่อนนะครับ สังเกตดีๆนะฮะ ถ้าไฟไม่ดับรถจะไม่ติดนะครับ ไฟดับไหมฮะ สีเขียว ดับไปแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ แบบนี้นะครับ ใครที่ใช้ Honda อยู่นะฮะ สนใจทำกุญแจรีโมทเพิ่ม หรือกุญแจรีโมทมีปัญหา inbox สอบถามเราได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนครับ